นิทานคุณธรรมเรื่อง กระต่ายกับหอยทาก ณ ป่าร่มรื่นแห่งหนึ่ง กระต่ายผู้คล่องแคล่ววิ่งไปมาด้วยความมั่นใจ มักชอบพูดโอ้อวดกับสัตว์อื่นว่า ไม่มีใครเร็วเท่าฉันอีกแล้ว วันหนึ่ง เขาเห็นหอยทากค่อยๆ คลานผ่านใบไม้กิ่งไม้ด้วยความเชื่องช้า กระต่ายหัวเราะและพูดว่า เธอจะไปถึงไหนทันวันไหนกันล่ะ หอยทากไม่ได้โกรธเลย กลับพูดเบาๆว่า ฉันอาจช้า แต่ฉันจะไม่หยุดเดิน และทุกวันหอยทากก็ยังคงฝึกคลาน ฝึกปีน และเรียนรู้เส้นทางใหม่ๆ ทีละนิดอย่างมุ่งมั่น จนวันหนึ่ง กระต่ายติดอยู่ในโพรงดินที่ลึกและแคบ เพราะวิ่งเร็วเกินไปโดยไม่ทันระวัง ขยับตัวก็ไม่ได้ ตะโกนให้ใครช่วยก็ไม่มีใครอยู่ใกล้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย จนกระทั่งหอยทากที่บังเอิญผ่านมา ได้ค่อยๆ ปีนลงไปในโพรงอย่างระมัดระวัง และนำกิ่งไม้มาช่วยขุดให้โพรงกว้างพอที่กระต่ายจะค่อยๆ คลานออกมาได้ ขอบคุณมากเลย เจ้าหอยทาก กระต่ายพูดอย่างสำนึกผิด ฉันเคยหัวเราะเยาะเจ้าแท้ๆ หอยทากยิ้มและตอบว่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันดีใจที่ช่วยได้ นับจากวันนั้น กระต่ายเรียนรู้ที่จะไม่ตัดสินใครจากภายนอก และเริ่มซาบซึ้งในพลังของความเพียรและความถ่อมตนอย่างแท้จริง